รู้ป่าวว่าไอ้หนาวอ่ะขายอีฟอ่ะปักตะกร้าเดือนที่แล้วได้เท่าไหร่ ได้ค่าคอมเท่าไหร่50,000อีฟิกไอ้หนาวได้50,000อีกแล้วมึง
50,000
หนาวว่าทุกคนขายอีฟโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวเอาตะกร้าอีฟไปติดเป็นตะกร้าของตัวแทนด้วยนะเอาไปติดแล้วไลฟ์สดขายทำคลิปขายได้ยอดขาย 490,000 ปะ
ใช่ใช่
เกือบ500,000อ่ะ
ใช่
มันได้ค่าคอม 10% ได้50,000สุดยอดอันนี้ยังไม่ได้รวมกับเงินเดือนนะยังไม่ได้รวมกับค่าข้าวที่จ๋าเลี้ยงมาในแต่ละวันด้วยนะใช้เงินบ้างไหมทุกวันนี้สุดยอดเอาเป็นว่าใครอยากมีรายได้นะคะโดยที่ไม่ต้องลงทุนแบบหนาวนะคะสามารถเป็น affiliate อีฟได้เลยดึงตะกร้าของตัวแทนอีฟนะคะไปขายได้เลยแบบไม่ต้องลงทุนใครใช้อยู่แล้วอะเอาตัวเองไปรีวิวเลยแล้วบอกว่ามันดีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็รีวิวจากผลจากการใช้ตัวเองเลยแล้วก็เอาตะกร้าอีฟไปติดจะได้แบบว่าได้ค่าขนมแบบหนาวอันนี้เขาเรียกว่าค่าขนมปะ
ขนมแร่
มันผ่อนบ้านได้แล้วนะหรือว่าใครที่อยากแบบว่าสต็อกก็สามารถสต็อกได้นะคะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทเนาะก็สามารถที่จะเปิดบิลกับอีฟได้แล้วนะคะเป็นราคาสมาชิกนะคะจะได้สินค้าในราคาต้นทุนไปใช้เอาไปขายกันได้นะคะใครสนใจก็ดึงตะกร้าตัวแทนอีฟไปขายทั่วโลกได้เลยหรือว่าสอบถามเลยที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะขายดีมากครีมเจลอีฟอยากหน้าใสแบบหนาวใช้เลยค่ะครีมเจลอีฟอยากมีรายได้แบบหนาวดึงตะกร้าไปขายเลยค่ะ
จริง